ไปพ่อแม่พี่น้องพาไปชมลอบนะครับ คืนฝนตกรินรินจะมีปลาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ มาไม่เจอลุงเขา เกี่ยวหญ้าให้วัว มีบ่ปลานี่ <laughs> เอา ดึงอันนี้ออกก่อน เต็มได้มันเต้นค่อยเตราไงมุนมอกับมันเตราตัดเนอะ อีโบ อู้ มีแต่เต่าอีกแล้วกับปลาหมอ เต่าสองตัว ปลาหมอเข้า ตายเองแมงเลยท่านผู้ชม <laughs> ดูครับ ปลาหมอ พี่น้องเอ้ย ตายแล้วมั้งนี่นะเอาไปย่างให้แมวนะครับ <laughs> นี่ครับมีแต่พี่เต่าเรานะครับ ขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ครับเต่า เอานะครับผม เอาไปเลยนู่นโดนเข้านาไปแล้ว มาดูครับว่าดีอุชจับจะ ไป ต่างจังหวัดทิศหนึ่งนะครับ อุ้ยนะครับ นี่ไอ้ปลาหมอหนึ่งตัวครับ <laughs> นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ดักทรายดักลอบนะครับ ก็ มาครับได้ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> ปลาหมอ <laughs> ใครดูคลิปผมก็อย่าหัวเราะเยาะเย้ยเด้อนะครับสายลอบนะครับ ได้ แค่นี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ตามศักยภาพนะครับในแต่ละพื้นที่ครับ บางพื้นที่ก็ใส่นี่โอ้ปลาเข้าบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลย ทางผมมันปลามันไม่ได้เยอะอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ที่ใส่ซุกๆไว้คืนนะครับผม เผื่อจะมีพวก ปลาช่อนนะครับ เข้ามาติด นี่พี่น้อง จะแต่งหน้าโลกกัน ใส่ไว้ครับผมอ่ะนี่แหละ โอ้ เดี๋ยวก็หาไม้มา ซุกๆไว้นะครับผม ไม้สังเกครับนี่เรียกว่าไม้สังเก อ่ะพี่น้อง ตัวเดียว <laughs> ปลาหมอ นี่แหละครับวิถีชีวิต หาอยู่หากินได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> โอเคครับผมให้ตับลาไปก่อนก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผม จะได้ มีกำลังใจในการ หาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมกัน อยู่ทุกๆวันหาก่อนจากก็ดูนี่ครับ ท้องไร่ท้องนา นาอินทรีย์ของอุชิตับนาอินทรีย์ดินภูเขาไฟนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับข้าวของผม ปลอดสารเคมีด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ